มันมีคำคำหนึ่งที่คนคนหนึ่งเคยกล่าวไว้ว่า ไม่เลือกจนไม่ยากงาน แต่ตอนนี้ผมกำลังร้อนเงินอยู่ด้วย ก็เลยต้องมาทำงานนี้นะครับ งานเก็บกวาดทำความสะอาดบ้าน ในเกมที่มีชื่อว่า Clap Clap คิกแคกบดาบิงบดา ตุลาวันที่ 8 ตุลา 1984 ผมเห็นข่าวในหนังสือพิมพ์เกี่ยวกับงานทำความสะอาดบ้าน ตั้งแต่ผมร้อนเงินในตอนนั้นผมก็ตัดสินใจที่จะเลือกงานนี้ครับ เอาละ ปัญหาทางการเงิน โหกราฟิก เท่ และภาษาอะไรวะเนี่ย โหเท่ดีว่ะ <laughs> สไตล์ย้อนยุคอีกแล้ว แล้วก็ดู นี่มีคนอยู่นะ อุ้ยโหคุยได้เหรอ ขอโทษนะครับ ผมอยากจะหาบ้านในถนนทางนี้ครับ คุณช่วยผมได้ไหม ได้เลย คุณกำลังมองหาบ้านไหนอยู่ล่ะ ผมกำลังมองหาที่อยู่ของแม็กซิมนะครับ เขาจ้างผมมาให้ดูแล บ้านเขาตอนที่เขาไม่อยู่ แม็กซิมเหรอน่าสนใจดีนี่เขาก็เคยขอให้ผมไปดูบ้านเขาอยู่นะ ผมมาโก้โบโตวสกี้ ยินดีที่ได้รู้จักครับคุณมาโก้คุณบอกเราได้ไหมว่าบ้านเขาอยู่ตรงไหนนะ แน่นอน เพื่อนบ้านเราซาโวอยู่ตรงกลาง แล้วก็แม็กซิมอยู่ตรงนั้นแหละถัดไป ขอบคุณครับขอบคุณมาโก้ ขอบคุณมากเลย ไม่มีปัญหาเอาล่ะผมเพิ่งจะติดตั้งระบบอัตโนมัติของตู้จดหมายนะน่าตื่นเต้นชะมัด โอ้ฟังดูน่าสนใจครับ มันทำอะไรเหรอ โอ้มันจะทำให้ชีวิตผมง่ายขึ้นเลยอ่ะควบคุมแสง อุณหภูมิ แล้วก็ระบบรักษาความปลอดภัยอ่ะ มันดีมากเลยนะ ว้าว มันดูสะดวกดีนะ ทำไมคุณถึงตัดสินใจจะใช้มันล่ะ มีหลายเหตุผลเลยตั้งแต่มีการหายตัวไปในแถวๆนี้นะ แต่หลักๆเลยคือเพื่อนบ้านซาโวมีแล้ว แล้วก็โม้ไม่หยุดเลย <laughs> เขาออกไปพักร้อนน่ะ หลังจากติดตั้งมันเรียบร้อย เดาว่าเขาน่าจะจับตาดูทุกอย่างตอนที่เขาไม่อยู่นะ จับตาดูบ้านเขาหน่อย หวังว่าจะสนุกในการติดตั้งมันนะครับ ขอบคุณที่บอกทางนะครับคุณมาโก้ ไม่มีปัญหา ถ้าคุณอยากได้อะไรก็ผมอยู่บ้านอยู่แล้ว โอเคนี่เพื่อนบ้านนะฮะ คุณมาโก้ เขาบอกว่าบ้านของ คนที่เราต้องไปถัดจากบ้านเขาไปสองหลัง นับว่าสองหลังได้ปะก็ถ้านับหลังเขาก็สองหลัง มาที่เปิดไฟอยู่ แคลบแคลบอ๋อ ไออุปกรณ์รักษาความปลอดภัยอันใหม่มันชื่อว่าแคลบแคลบอย่างนั้นเหรอ มันชื่อเกมเลย ก็จะหลังนี้แหละ อ๋อบ้านนี้ก็ติดเหรอ <laughs> เหมือนกับว่า บ้านอื่นติดหมดแล้วเราก็ต้องมีบ้างฮะคุณมาโก้เนี่ย ผมขอสำรวจบ้านก่อนโหมันก็แอบมองยากอยู่นะกราฟิกแบบนี้ ก็เริ่มหลอนๆละ อุ้ยเฮ้ยเราเพิ่งเห็นว่าเรามีแขนด้วยไม่มีขาแต่มีแขน <laughs> แปลกๆนะเกมนี้ เสียงอะไร อ๋อเสียงนี้ เขาเรียกว่าอะไรนะ อารมณ์พัดมันจะมีเสียงครับ จริงถ้าบ้านผมอยู่แถวนี้มันก็รู้สึกดีนะ มันดูสงบดีอะ <laughs> หืมคิดว่าเจ้าของบ้านน่าจะ บอกไว้ว่ากุญแจตรงไหนนะลืมละ อ่านไม่ทัน <laughs> อ๋อกุญแจอยู่ส่วนหลังบ้านเหรอ ให้ดูสิ คิดว่าน่าจะอยู่ใกล้ๆกับกระถางต้นไม้โอเค อันนี้นั่นไงเจอละ โอเค เวลาเข้าบ้านกันแล้ว มาคลิกแคลกบาดาบิงบาดาบุ ฮะ โหเปิดอย่างนี้เหรอ แล้วมันมืดจัง มันจะเข้าไปอีกมิติหนึ่ง เปิดไฟได้ไหม มันมืดจังอะ โอ้ โอ้โหขนลุกเลยจ้า อย่างนี้สินะที่เขาเรียกว่าบ้านอัจฉริยะ เมื่อกี้ดนตรีขึ้นมาขนนี่ขนแขนผม stand up เลย อะไรนะ อุ๊ยอุ๊ย จะเป็นนักฆ่าลึกลับได้ยังไง อ่านหนังสืออะไรวะเนี่ยแปลกละ นี่คืออะไรเลใช่ไหม โอ้ย <laughs> ทำไมรู้สึกเหมือนกอริลลาเลย นี่มีอะไรครับ ใบเสร็จติดตั้งไอ้ smart house เหรอ เปลี่ยนบ้านคุณให้กลายเป็น บ้านอัจฉริยะ บริษัทแคปแคปก็ไม่แพงนะ หรือเปล่า ที่ยังไม่มีอะไรข้างๆนี่คืออะไร อ๋อจดหมายที่เจ้าของบ้านทิ้งไว้นะฮะ ขอบคุณที่มาดูแลบ้านให้นะครับ ช่วยทำตามนี้ด้วย ไปเช็คตู้จดหมายรดน้ำต้นไม้แล้วก็เก็บขยะ กด Q เพื่อเปิดปิดไฟฉายเปิดปิดห้องเปิดปิดไฟในห้อง อ๋อ เอามาทำเสร็จแล้วก็อาหารอยู่ในครัวนะฮะ เดี๋ยวดูดิ ป๊อปอ๋อ ว้าว เดี๋ยวเราลองไปทัวร์บ้านนี้ก่อนนะฮะ เอาให้เราไปทัวร์ก่อนเพราะว่า มันมีเพลงวะ <laughs> โป๊ะโป๊ะอ๋อ เอาเฮ้ยไปตกใจนึกว่าหันหลังมาไม่เจออะไร มันนี่ทางนี้นะมานี้ มันเป็นระบบแบบว่าปรบมือแล้วไฟเปิดไฟปิด โป๊ะโป๊ะ โอเค มีห้องซักผ้า ห้องน้ำแล้วมีห้องซักผ้าในตัว มีห้องอะไรโอ้โห มันอย่างกับมิติมืด เฮ้ย ไม่ห้องนี้มัน โอ้ตกใจทำไมไฟไม่ติด โอ้โห อันนี้ต้องเก็บรถ นึกว่าไฟเสียนะ โอ้โห โอ้โหบ้านหรือมิติมืดเนี่ย ประตูมิติไปสู่ความมืด อุ้ยโอ้โหมันตกใจนะเนี่ยเวลามันโผล่มาแบบว่า มีห้องนอนแน่เลย นอนนะฮะ สื่ออะไรเนี่ย How to kill เฮ้ย <laughs> ไม่ใช่แล้วมั้ง มันตั้งใจกวนตีนหรือว่าอะไรเนี่ย วิธีฆ่า คนดูแลบ้าน What the fuck What the fuck เลย โอ้ย แปลกโอ้ย โอ้ยประตู แปลกละ เป็ดน้อย บ้านนี้มันซึ่งไม่ปลอดภัย แค่หนังสือสองเล่มก็ทำให้รู้สึกไม่ปลอดภัยแล้ว กับระบบ อัตโนมัติเนี่ย ก็บ้านก็ดูเหมือนปกตินะ เราไปทำ checklist ดีกว่า ก่อนอื่นต้องไป ดู ตู้ไปรษณีย์ก่อนนะ อะไรเนี่ย300 jump scare idea What ล็อก ดีแล้วล็อกแต่เราต้องไป เช็คเมลก่อน เพื่อนบ้านคนนั้นยังอยู่ไหมเนี่ย ช่วยผมด้วย น่าจะไม่อยู่แล้ว คนหาย เอาแล้วมาอยู่ในจดหมายอะไรตู้จดหมายบ้านนี้เนี่ย ฮะเป็นคนดูแลบ้านที่หายตัวไป <laughs> อย่างกับเรื่องราวเริ่มต้นของหนังสือนิยายสยองขวัญเลย เอาละ เราต้องไปรดน้ำต้นไม้ต่อแปลกๆละ เป็นลายต่อไปไหมเนี่ย เฮ้ย มันได้ยินเสียงเดิน ได้เสียงคนเดินเมื่อกี้ผมจะนอกบ้านนะทางขวานั่นนะ ไป เนี่ย เนี่ย นี่ไม่ใช่เสียงผมด้วย ใครวะ โอเคเสร็จเรียบร้อย เอาขยะไปทิ้งต่อนะฮะ วาง หนักกว่าที่ฉันคิดอีกแล้วเนี่ย แล้วทำไมกระดูกมัน <laughs> กระดูกมันงอกออกมาขนาดนี้เนี่ย กระดูกอะไรวะเนี่ย กระดูกไดโนเสาร์เหรอ เฮ้ย ไอ้บ้าเอ้ยหยุด ทำผมกลัวจะขี้แตกเลยเนี่ย เป็นนักสืบ ผมมีคำถามที่อยากจะถามคุณนะ มันมีรายงานเกี่ยวกับอะไรสักอย่าง การหายตัวไป แล้วก็เหตุการณ์แปลกๆแล้วก็เลยมาสืบสวนกัน ใช่ผมก็ได้ยินมาเหมือนกันแต่ทุกอย่างโอเคผมแค่จะเอาขยะไปทิ้งน่ะ คุณแน่ใจนะ เรามีเหตุผลที่จะเชื่อว่า คนที่เนี่ยแปลกๆไป ผมแค่จะเอาขยะไปทิ้งนะคุณรู้ไหม you know ก็ได้ แต่ระวังตัวไว้ให้ดีนะเราต้องตามเรื่องนี้ให้ถึงที่สุด แน่นอนครับผมจะระวังตัวขอบคุณนะคุณนักสืบ ไม่เป็นปัญหา อ๋อไอคนนี้เหรอ ทิ้งขยะก่อนนะ มานั่งเปิดเองทุกอย่าง แต่ไอตัวหลักเรานี่ก็ไม่ฟังเลย ไม่กลัวเลยเนี่ย ด้วย คุณนักสืบ อยู่เป็นเพื่อนผมก่อน ไปแล้วเดินไปแล้ว อยู่ไฟก็ปิดเมื่อกี้ได้ยินเสียงเหมือนใครตบมือด้วย ชิบหายละ นักสืบไปแล้วไม่มีเพื่อนแล้ว โอ้โห ใครปิด สารภาพมาซะดีๆ ปิดประตูบ้านก่อน แต่ผมว่าปิดประตูบ้านก็ไม่น่าช่วยนะ เพราะว่า มันอยู่ในบ้านเนี่ยแหละ <laughs> เฮ้ย เฮ้ย เสียงเหมือนอะไรตึกตึก คนลงเท้าแบบหนักๆหายละ แล้วพิซซ่าเราหาย แค่นั้นแหละจบเหตุผลที่ต้องขึ้นไปดู แป๊กๆมาแล้วมันจะปุ้มตรงหน้ามันนะ อ้าว <laughs> อะไรเนี่ย อ้าวตอนนี้มันเปิด หายละขอดูห้องนี้ก่อน เฮ้ย เสียงประตู ระแวงไปหมดแล้ว ระแวงไปหมดแล้ว เสียงอะไรตึกเช่าตึกเช่าเอ้า เสียวอ่ะ ฉันน่าจะเหนื่อยไปเองนะ ไปหาอะไรกินแล้วก็ไปนอนได้ละ ปุ๊บ ดูใช่ตัวเอง เฮ้ย ไม่มีอะไรใช่ไหม มันหลอกให้เราตายใจฮะเชื่อดิ อ๋อพิซซ่าอยู่ตรงนี้โถเอ้ยนึกว่าหายไปไหน ก็มีคนเอาไปก็สบายละ <laughs> เอาซีเรียลไปกินบนที่นอนข้างบนเหรอ โห ว่าจะกินแค่ตรงนี้นะ นอนก็ห้องนี้นะ โอ้ยเสียงนะ โอเคกินบนที่นอนเลย อย่าเด้อ ทำไม อ่ะรู้สึกแปลกๆไงไม่รู้อะ โอ้ย โอ้ เสียงอะไร ทีวีเปิดได้ไง เพิ่งตื่นไม่ใช่เหรอ ตี 2:43เออ เอางี้เลยเหรอ เอาอย่างงี้เลยเหรอ เมื่อกี้มันอะไรวะ ไปดูดิว่าเกิดอะไรขึ้น โอ้โหแยะ แล้วห้องนั้นเปิด แต่อาจจะเป็นไปได้ว่าเราฝันนะ โอ้โห แล้วห้องชมพูอย่างงี้ มีเป็ดมีอะไรแล้วนะกล่องซีเรียลอาหารซีเรียลเหรอ เฮ้ยเสียงอะไรอย่าดนตรีอย่าบิ้ว อ๋อนี่มันคือ อุปกรณ์ ติดตั้ง smart house บ้านอัจฉริยะ แล้วทำไมต้องมาอยู่ห้องนี้เนี่ย มันลอยอะไรเต็มไปทางเต็มผนังไปหมดเลย มันอย่างกะหลุดไปอีกมิติหนึ่ง โอ้โหดูดิ โอ้โห อี เอานั่นไง มันมีรอยเอ้า มันเปิดเองเหรอ แปะแปะโอ้ยไอ้นั่นอีกแล้วไอ้หนุ่มหน้าแดงไปไหนแล้วฮะ ไอ้เชี่ย ไอ้เชี่ย โผล่มาดิ หน้าต่างเปิด โอ้เป็ดย่างเหรอ มันอะไรเขียน ไอ้บ้าเอ้ยเอ้าเอ้ามาดิ ขนลุกแล้ว ตอนแรกนึกว่าถือไม่ได้ อ้าวเฮ้ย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  เฮ้ยเชี่ย แล้วเรามาผิดทาง แตกโอ้โห ขนลุกขึ้นยันหน้าโอ้โหถ้าเป็นของจริงแบบตายไปแล้ว <laughs> วิ่งผิดทางโอ้โหแล้วเริ่มตรงนี้ไหม no อีไปแล้วเจอกัน ออกเร็ว เปิดประตู เฮ้ย อย่าเล่นอย่างนี้หน้าต่าง ไปแล้วทางหน้าต่าง <laughs> Jump to window โอ้โหแล้วก็ปิดไฟด้วย กี่มาอะไรวะเนี่ยมันต้องไป <laughs> ห่างจากบ้านที่ให้ไกลที่สุด มาโก้ มันอยู่ไหม เฮ้ย บ้านมาโก้ก็เลือดสาด นี่มันเกิดอะไรขึ้น เราเจอกัน ไม่อยู่ละ โอ้โห ผมวิ่ง จนกระทั่งไปถึงสถานีตำรวจที่ใกล้ที่สุด ขณะที่เขากำลังตรวจสอบ เจอร่างมาโก้ที่ไม่มีชีวิตแล้วในบ้านของเขา ในขณะเดียวกันบ้านของมักซิม ก็เจอข้าวของถุงขยะข้างนอกบ้านเขาคืออะไรวะ เพื่อนบ้านของเขาซาโวก็หายตัวไป ในจังหวัดเดียวกัน แล้วก็ ร่างของเขาก็ยังไม่พบ ถ้าดูจาก รอยข่วนบนกำแพงแล้ว ก็ไม่มีร่องรอยสัตว์อะไรที่ ร่องรอยสัตว์อื่นที่แบบว่าพบได้ คนที่เล่นเกมนี้ อ๋อเกมแรกของผู้พัฒนาคนนี้เหรอ ดังคำกล่าวที่ว่าไม่เลือกจนไม่ยากงานนะครับ แต่ว่าเราเลือกงานหน่อยก็ได้นะ <laughs> งานนี้มันดูแปลกๆไงไม่รู้ มาทำตอนคืนด้วยบ้านก็แปลกๆอย่างไรก็ตามครับถ้าเราขยันแล้วก็มีกินอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันนะ ใครทำอะไรอยู่ก็ขอให้ทำสิ่งนั้นต่อไปเรื่อยๆฮะอย่าหยุดเพื่ออนาคตของเราเองและถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้ด้วยนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนและกดแชร์ให้ด้วยนะส่วนเกมหน้าจะเป็นเกมอะไรก็ติดตามรับชมกันได้นะครับ และคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนฮะสวัสดีครับ